สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาบอกอาชีพนะของชาวราศีมังกร ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบสอง ธันวานะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราเป็นโหราศาสตร์สากล อาชีพที่เหมาะกับราศีมังกรในยุคนี้นะคะ ยุคที่มันเป็นลักษณะของโลกาภิวัตน์นะ ยุคของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ทำอะไรที่คุณจะได้อยู่กับคุณไปยืนยาวแล้วก็รุ่งเรืองนะคะ ในช่วง ที่พลูโตอยู่ในเรือนของดาวเกี่ยวกับนวัตกรรมการเคลื่อนไหวนะคะ ก็จะเป็นในงานของงานที่ใช้งานศิลปะ งานใดก็ตามที่คุณอาจจะมีความสามารถเก่งอะไรมาก่อนสะสมในตัวคุณนะ คุณต้องมานึกนึกนึกทบทวนตัวเอง ชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วเปลี่ยนยากนะ แต่ว่าคุณน่ะจะมีความ เอ่อ เหมือนกับก่อร่างสร้างตัวสะสมผลงานสะสมการคิดความสร้างสรรค์ของตัวเองเนี่ยมาแล้วในระดับหนึ่งนะคะ งานที่คุณใช้ skill งานที่คุณสะสมสร้างสมตัวเองมาเนี่ยมันสามารถนำมาสู่อาชีพการงาน แต่คุณจะต้องเน้นในส่วนของงานศิลปะนะ งานบันเทิงนะคะ หรือการทำงานอะไรก็ตามที่คุณสามารถส่งเสริมเสียสละทำให้ผู้อื่นพอใจ งานจะเป็นงานด้านนะดนตรีก็ได้นะคะ ดนตรี ความสามารถในการช่วยเหลือ การเอื้อเฟื้อ การให้ ของกับผู้อื่นนะคะ อาชีพแนวนี้นะ อาจจะเป็นลักษณะงานให้บริการ ให้ความแบบปลอบประโลมคนนะ เป็น consult หรือถ้าหากว่าคุณสามารถนะคะ ทำอาชีพที่มันเป็นเกี่ยวกับงานบันเทิงก็ได้นะ ของสวยๆงามๆก็มีโอกาสนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเน้นในส่วนของทำยังไงให้ลูกค้ามีความพึงพอใจกับตัวสินค้า หรือรู้สึกว่าสินค้าเนี่ยมันดูคุ้มค่า ตอบสนองทั้งความรู้สึก ความรู้สึกในที่นี้หมายถึงมันเป็นภาพลักษณ์ที่สวยดูดีนะ ไม่ใช่แค่ว่าเหมือนกับ โอ๊ยซื้อไปเท่านั้นเองไม่ใช่ แต่มันจะไปตอบสนองเกี่ยวกับเรื่องว่า ได้มาแล้วมันมีคุณค่าทางจิตใจ ได้ ได้มาแล้วมันมาตอบรับความรู้สึกที่อิ่มเอม ความ ความ ในจิตใจอ่ะ เออ ต้อง ต้องหางานในกลุ่มพวกนี้นะ ซึ่งมันจะทำให้ตัวคุณน่ะ เอ่อ สามารถนะคะ ทำงานนี้ได้อย่างยืนยาว แต่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ว่า โอ๊ย ทำ ทำแบบนี้แล้วทำแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโดยปกติเนี่ยชาวราศีมังกรนะจะสามารถทำอาชีพเกษตรกรนะ เป็นนักการเมืองก็ได้ อสังหาก็ได้ งานราชการก็ได้นะคะ หรือเป็นลักษณะผู้บริหารอุตสาหกรรมก็ได้ อย่างเงี้ย แล้วคุณก็ไปเน้นในส่วนของงาน service งานบริการ แล้วก็การเพิ่มมูลค่าให้กับผู้คนนะคะ หรือการที่งานผลงานสินค้าของคุณเนี่ยสามารถทำให้ก่อเกิดประโยชน์กับกลุ่มคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยงานกลุ่มนี้นะคะจะทำให้เกิดความพึงพอใจ แล้วก็ เอ่อ เวลาให้อาจจะมี mechanic หรือว่า tactic อะไรที่ทำให้ผู้รับเนี่ยรู้สึกพึงพอใจกับสินค้าและบริการของคุณมากขึ้นนะ งานกลุ่มนี้จะดีมากสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชาวราศีมังกรยังคงต้องทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับงานออนไลน์ มันมีโอกาสที่จะดีขึ้นมาแบบปุบปับนะ เพราะฉะนั้นให้ตัวคุณเนี่ยสามารถทำแต่งานออนไลน์หรืองานคอนเทนต์ต้องปรับเปลี่ยนไปตลอดนะคะ ปีนี้เนี่ยอาจจะเป็นงานที่เน้นการบันเทิงนะ ปีนี้ของทั้งปีนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในส่วนของทำยังไงก็ได้ให้คลิปคุณสนุก ทำคอนเทนต์แบบนี้นะ คลิปคุณสนุก คลิปคุณมันดูแบบหวือหวาสนุกสนานนะ แต่ปีหน้าอาจจะเป็นลักษณะว่าคลิปให้เกี่ยวกับความรู้นะคะ หรือเกี่ยวกับ connection การสื่อสาร ดูกระชับฉับไว นี่เป็นแนวโน้มนะคะ คุณสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนได้ เพราะเป็นการมองภาพระยะไกล ระยะยาวของพื้นเพของชาวราศีมังกร ที่จะทำงานอาชีพและเน้นแนวโน้มแบบไหนทำให้ตัวคุณมีคุณค่าแล้วก็งานคุณพัฒนาต่อเนื่องไปได้ยาวไกลค่ะ